เต็มที่เลย โอ้ชวน daddy ไปเล่น
ไปไหนทางนู้นนู้นสูงไหม
ขึ้นไปเลยขึ้นโชว์เลยลูก น้องขึ้นเองได้ น้องเก่ง
เองขึ้นเองขึ้นเองจับขึ้นเองเลย ไปจับดีๆจับดีๆขึ้นไปเลย ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปเลย ไปขึ้นไปเลยขึ้นไป ทางไหนทางนี้ไหมทางนี้ไหม
นึกไงนึกไงไปดูสิ โชว์เลยโชว์เลยลูก โอ้โอ้ลูก <laughs> daddy ไม่รอน้องเลยอะ จับยังไง จับขึ้นยังไงครับ
จับด้วยจับด้วย
จับด้วยลูกจับด้วย จับด้วย
จับมาจับมาเร็ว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  มาแล้ว
ฮึบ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 เย้ เก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย ไปแล้ว